วันนี้ใครก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนทางลัดในธุรกิจเครือข่ายผมพูดตรงๆนะครับผมอยู่มาในวงการมาเกือบ30 ปีเนี่ย มันไม่เคยมีทางลัดในธุรกิจเครือข่าย คือวันนี้คำว่า passive income พี่รู้ใช่ไหมครับว่าผมเองเนี่ย เกือบจะลืมคำนี้ไปแล้วใช่ไหม ผมในฐานะที่เป็น ผู้ทำธุรกิจ
ครับ
ถ้าธุรกิจที่ผมทำในแต่ละที่ เขาไม่ปิดหนีผมไปก่อน
อืม
ผมและทีมงานผมก็คงจะ passive ไปทุกที่คุณมองคำว่า passive แปลว่าอะไร passive ของผมคือไม่ได้หมายความว่านอนอยู่นิ่งๆอยู่กับบ้านเป็นคนป่วยแล้วรับรายได้ เราถึงแก่นของการว่าการที่จะทำให้แต่ละคนน่ะถึงจุดคำว่า passive ทำยังไง วันนี้ใครก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนทางลัดในธุรกิจเครือข่ายผมพูดตรงๆนะครับผมอยู่มาในวงการมาเกือบ30 ปีเนี่ย มันไม่เคยมีทางลัดในธุรกิจเครือข่าย
อืม
ยังไงก็ต้องเกิดจากการทำงานพื้นฐานอย่างชัดเจน
ครับ
เราถึงจะมีความปลอดภัย พวกพี่อ่านลองดูสิครับว่าวันนี้แต่ละคนที่คิดว่าตัวเองทำธุรกิจเครือข่าย
ครับ
แล้วเจ๊งจากที่นู่นเจ๊งจากที่นู่นเจ๊งจากที่เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เจ๊งจากอะไร คือวันนี้คำว่า passive income พี่รู้ใช่ไหมครับว่าผมเองเนี่ย เกือบจะลืมคำนี้ไปแล้วใช่ไหม อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับคือวันนี้หลายคนเนี่ย สวยเก๋มากทำธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจที่เป็น passive income ผมเองเข้ามาทำธุรกิจขายตรงก็เพราะเรื่องราวแบบนี้ทุกคนต้องการ passive หมดพี่นุ้ต้องการ passive หมด
ครับ
ผมต้องการ passive
ครับ
พี่แขกต้องการ passive ทุกคนต้องการ passive ผู้ประกอบการต้องการ passive แต่มาถึงที่สุดแล้วพอไปสักระยะหนึ่ง ทำให้ passive ที่เราคิดว่าเราได้ มันเปลี่ยนไป
ครับ
เนื่องจากว่าความคิดของผู้ทำธุรกิจบางคนเปลี่ยนไป
ครับ
แม่ทีมบางคนเปลี่ยนค่าย
ครับ
เพื่อหวังผลประโยชน์ที่มาดึงจากค่ายใหม่ ที่คิดว่าจะมากกว่าเดิม
ครับ
ก็ทำให้เปลี่ยนที่ใหม่ผู้ประกอบการก็ passive ไม่ได้ผมในฐานะที่เป็นผู้ทำธุรกิจถ้าธุรกิจที่ผมทำในแต่ละที่ เขาไม่ปิดหนีผมไปก่อน
อืม
ผมและทีมงานผมก็คงจะ passive ไปทุกที่แต่ที่ผ่านมาทุกที่พอถึงเวลาผู้ประกอบการสำหรับผมนะครับสำหรับผมนะผมก็ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไร ถึงได้หนีผมทุกทีอันนี้ผมต้องพูดตรงๆเพราะว่าวันนี้เรามาในฐานะที่เป็นมุมสะท้อน
ครับเข้าใจครับ
ดังนั้นผมก็เลยจะบอกว่าวันนี้ผมเองเป็นคนหนึ่งนะที่เคยเลิกคิดคำว่า passive ไปตั้งนานแล้ว
อืม
แต่ผมก็ไปจุดประกาย อย่างที่พี่พูดเมื่อกี้เลยคือ passive คือการสร้างคน
อืม
passive ที่แท้จริงคือการสร้างคนทำยังไงที่จะให้คนที่เราสร้าง copy เกิดการ copy เกิดการทำได้ง่ายที่สุดมากที่สุดนะครับแล้วเวลาทำไปสักพักหนึ่งมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่ไม่มีผลต่อการทำงานของเรา
ครับ ครับ
เราสามารถดูแลทีมงานของเราได้ตลอดรอดฝั่ง
ครับ
อันนั้นแหละคือการคำว่า passive income
อืม
นี่คือสิ่งความหมายของผมเลย
ครับ
ปัจจุบันนี้ผมทำรูปแบบ passive income โดยที่ไม่ได้มานั่งกังวลว่าผู้ประกอบการจะ มีความคิดยังไง เพราะว่าวันนี้เราถึงแก่นละ เราถึงแก่นของการว่าการที่จะทำให้แต่ละคนน่ะ ถึงจุดคำว่า passive ทำยังไง แล้วมันทำกันมาได้ตั้งนานแล้ว ยังไงก็เหมือนเดิมครับ คือผมเองพี่นุเองพี่ซุปเองแล้วก็พี่แขกเองเนี่ยเราถูกหล่อหลอมมาเหมือนกัน
ครับ
นั่นคือธุรกิจเครือข่ายที่เป็น passive คือการสร้างคน สร้างคนเพื่อให้เกิดรายได้สร้างคนเดียวยอดมันมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วผมชอบเมื่อวานนี้ที่คุณอ่านไปสัมภาษณ์พี่ผู้นำเบอร์หนึ่งประเทศไทย
อืม
ผมชอบคำนี้มากเลยนะ น้ำจะใส มันก็ต้องมีไหลไปและมีไหลเข้า
อืม
มันถึงจะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ได้ มันขึ้นอยู่ว่าพอถึงเวลานั้นเนี่ยเราสามารถแก้ไขปัญหาที่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าได้แล้วหรือยัง
อ่า ถูกต้อง
คำว่า passive income เมื่อก่อนผมก็ตอบไม่ได้นะ แต่ปัจจุบันนี้ใครก็ตามแต่ที่ถามว่าไหนบอกว่าธุรกิจขายตรง passive ได้
อืม
มันขึ้นอยู่กับมุมมองว่าคุณมองคำว่า passive แปลว่าอะไร คุณมัวแต่มองคำว่า passive หมายถึงไม่ต้องทำ
อืม
อยู่บ้านเฉยๆแล้วรับรายได้ ผมมองว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ครับ
วันนี้ผมก็ passive พี่นุ๊กก็ passive พี่ธเนศก็ passive พี่แขกก็ passive
ครับ
ผู้นำหลายๆคนเนี่ย passive แล้วผมกล้ายืนยันว่า passive ธุรกิจขายตรงในประเทศไทยปัจจุบันนั้นเยอะมาก
อืม
เพียงแต่ว่าแต่ละคนที่มีคำถามกับคำว่า passive นะคุณมีความเข้าใจความหมายของว่า passive แบบไหน passive ของผมคือไม่ได้หมายความว่านอนอยู่นิ่งๆอยู่กับบ้านเหมือนคนป่วยแล้วรับรายได้ แต่ passive หมายถึง รับรายได้อย่างต่อเนื่อง ผมเชื่อว่าแต่ละคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายมา แล้วมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย จะรู้เลยว่าทุกวันนี้เราทำเครือข่ายเพราะความรัก
อืม
มากกว่าเรายังมีประโยชน์ต่อสังคมในเครือข่าย มากกว่าที่จะนอนอยู่บ้านเฉยๆนี่คือความหมายของผมนะ
ครับ
คือไม่ต้องมานั่งเดือดร้อน ดิ้นรนเดือดร้อนจะต้องหาเงินใช้หนี้ในแต่ละเดือนในแต่ละวันอะไรประมาณนี้แต่ทุกวันนี้ทุกคนทำธุรกิจขายตรงมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็อยู่ตัวอยู่นิ่งสบายๆนั่นคือ passive เยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่ามุมมองของคนที่มองว่าคำว่า passive หมายความว่านอนอยู่นิ่งๆอยู่บ้านแล้วรับรายได้เหรอผมว่าไม่ใช่นะ
ครับ
ทุกวันนี้เรามาทำอยู่อย่างเงี้ยมันก็คือ passive นะ อันนี้คือเรื่องจริงครับ เป็นน้องสุดนะครับของพี่ๆทั้ง3ท่าน ก็เลยทำให้ผมเป็นคนโชคดีมาก ที่รวมเอาความสามารถแต่ละคนไว้ในคนคนเดียว
อืม
สมัยก่อนนะครับ ที่ไม่มีคำว่าออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้อง กว่าจะได้วิชาจาก3คนเนี่ย ผมจำภาพได้เลย ผมต้องชวนเขาไปกิน
อืม
เมื่อกี้คุย
อ๋อ
ที่ผมเคยพูดประจำว่ากว่าผมจะได้วิชาจากคนกลุ่มนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ธุรกิจขายตรงมันไม่จะเป็นแบบนี้ไงผู้นำสมัยก่อนก็ห่วงวิชาปล่อยนิดๆกลัว downline จะเก่งกว่าแล้วทำผลงานได้ดีกว่า มันก็ถูกตัดรายได้ในสายงานนั้นไป ดังนั้นสมัยก่อนนะผมจะใช้กลอุบายเลย จะได้ความรู้จากคนนี้ไหมเดี๋ยวกูลินเรามันลินลินลิน <laughs> แล้วพอเวลาเข้าป่าปุ๊บเนี่ยวิชาเขาเยอะไง
งั้นเลยเหรอ
โอ้โห
พรั่งพรูออกมาเลย
โอ้โห ผมก็รับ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 นั่นคือสมัยก่อนกว่าเราจะมีวิชาความรู้ในเครือข่ายนะโอ้โหมันนานมาก
ครูพักรักจำเข้าใจ
แต่วันนี้พอวิวัฒนาการมันมาขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นปรากฏว่าปัจจุบันนี้ผมบอกแต่ละคนเลยว่า ธุรกิจเครือข่ายนะมันง่ายตรงที่ว่าเดี๋ยวนี้ความรู้รับตอนไหนก็ได้เพราะมันผ่านออนไลน์ วันนี้ผมได้มีโอกาสเข้ามาอยู่กับบริษัท SAPP เนี่ยมันโชคดีตรงที่ว่าผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของธุรกิจออนไลน์เข้ามา ดังนั้นวันนี้เครือข่ายออนไลน์ของผม ผมก็ถูกปลูกฝังจากทั้งสามท่านว่ายังไงเครือข่ายก็ต้องออฟไลน์
รากเหง้าจริง
ยังไงมันก็ต้องมีคำว่าผูกพันเพราะเราต้องสร้างสายสัมพันธ์คำว่าออนไลน์ มันก็คือสะดวกตรงที่ว่ามันเพิ่มทำให้เรามีโอกาสที่จะแสวงหาการขายสินค้าได้ง่ายขึ้น
ๆครับ
หาคนที่จะมาทำธุรกิจเครือข่ายได้มากขึ้น
ครับ
แล้วเราก็ต้องเกี่ยวคนเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาให้ความรู้ และตอนนี้ความรู้เนี่ยผมเองเนี่ยนะครับ ก็เริ่มที่จะมี concept เครือข่ายก็คือว่าตอนนี้ผมให้ความรู้ผ่านออนไลน์ทุกวัน
ครับ
นะครับสอนคนผ่านออนไลน์ทุกวันทุกวันทุกวันว่ามันก็เลยกลับกลายเป็นว่าออนไลน์ก็คือเครื่องมือ ที่จะทำให้เรานะทำเครือข่ายให้สำเร็จเร็วกว่าเดิม
อืม
นะครับแล้ววันนี้ผมก็เอารูปแบบนี้มาเนี่ยใช้กับบริษัท SAPP888 นะครับเนื่องจากว่าวันนี้ผมเองเนี่ย พี่นุ้ยเองเนี่ยผมบอกว่าถ้าเกิดวันนี้เราสองคนเจอบริษัทที่ใช่ ยังไง passive income มันเกิดขึ้น วันนี้ผมเลือกที่นี่ก็บอกว่าเลือกที่นี่ที่ใช่ โอเคไหมเพราะดูจากความตั้งใจผู้ประกอบการทุกอย่างมีความตั้งใจนะครับ แล้วผมก็เป็นน้องที่มาทีหลังกับพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับผมก็เลยมีโอกาสที่จะเอาประสบการณ์ของแต่ละท่านเนี่ยมาสะสมไว้ที่นี่ได้เต็มที่นะครับ
ครับ
บวกกับการสร้างทีมของผม มันเป็นการสร้างทีมรูปแบบของคำว่าองค์กรที่จะสามารถดูแลทีมงานของผมเนี่ยได้อย่างปลอดภัย เพราะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจะปล่อยให้สมาชิกต่างๆทำเครือข่ายนะครับ แล้วก็เวลาทำธุรกิจเครือข่ายไปสักพักหนึ่งเกิดปัญหาสินค้าลดคุณภาพเปลี่ยนแผนการตลาดคอมมิชชั่นจ่ายไม่จ่ายมีปัญหา
ครับ
มันก็ทำให้สมาชิกคนอื่นไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนี่เป็นผึ้งแตกรังสำหรับผู้นำบางคนเนี่ยพูดสำหรับผู้นำบางคนนะครับเงิน 2-3 หมื่นบาทสำหรับลงทุนทำตำแหน่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เงิน 2-3 หมื่นบาทสำหรับคนบางคน มันคือเงินทั้งครอบครัวเขาทั้งครอบครัวทั้งชีวิต
อืม
ดังนั้นวันนี้เวลาผู้นำไปชวนคนทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยแล้วสัญญากับเขาว่าสำเร็จ แต่คำว่าสำเร็จอะปัจจัยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียว
ครับ
ปัจจัยมันอยู่กับเบื้องบนด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเบื้องบนเขาไม่เห็นด้วยไม่เอาด้วยกับเรา แล้วเราจะรับผิดชอบอย่างไร ดังนั้นวันนี้ผมจึงจำเป็นต้องสร้างองค์กรขึ้นมา ก็ไม่ได้รับการนั้นไงครับก็พี่แขกเป็นคนปลูกฝังพี่ลูกเป็นคนปลูกฝังคุณซุปเองก็เป็นคนปลูกฝัง ผมก็ทำตาม แล้วเผอิญผมก็เข้าใจในเรื่องของ concept ขององค์กร ว่ามันจะต้องสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร
ครับ
แล้ววันนี้มันมาพอมาผนวกกับในส่วนของ SAPP888 ที่ผม หลายคนถามว่าคุณเล็กทำไมถึงมาเลือก SAPP888 ผมบอกว่าวันนี้ผมมีสมาชิกเป็นหมื่นๆคน การที่ผมจะเลือกทำธุรกิจเครือข่ายบริษัทใดบริษัทหนึ่ง
ครับ
ผมไม่ได้จับสลากผมตั้งใจจริง ผมดูธุรกิจของบริษัทนี้มาเป็นระยะเวลานานมาก ดูความตั้งใจของผู้ประกอบการว่าผู้ประกอบการตั้งใจแค่ไหน ในส่วนของผมเองก็มีความภาคภูมิใจ นะครับที่ได้มีโอกาสนำพาสมาชิกขององค์กร The Pink นะครับเข้ามาร่วมงานกับบริษัท SAPP888 แล้วก็ในส่วนของตอนนี้กระแสของ SAPP888 ก็ค่อนข้างที่จะมา แล้วก็ทุกคนก็ให้ความยอมรับพอสมควรแล้วณปัจจุบันนี้ ดังนั้นวันนี้ผมก็อยากฝากไปด้วยนะครับ ในฐานะที่เป็นน้องใหม่สุดนะครับ เป็นลูกศิษย์ของทั้ง 3 ท่านนะครับ ผมก็กำลังมาเป็นน้องใหม่ ดังนั้นก็ฝากสนับสนุนบริษัท SAPP888 ของผมด้วยนะครับ